จะมากินร้านเนื้อแท้นะครับนี่มี 2 ราคามี 740 บาทกับ 980 บาท ที่เราสั่งมาทั้งหมดก็คือ
ทำอะไรลงไป
แผ่นใหญ่สุดๆบอกได้คำเดียวว่าลาบปากอันนี้ต้องเด็ดแน่นอนดูนี่มันมีแบบกากมันวัว รักมากเลยเราอะรู้ไหม มีความสุขครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อครับทุกคนวันนี้นะฮะเรียกว่าสานฝันเพราะว่าจะมากินร้านเนื้อแท้นะครับทุกคนนี่สาขานะครับหนองจอกซึ่งวันนี้นะครับวันจะพาทุกคนนะครับมากินบุฟเฟ่ครับเขามี 2 ราคามี 740 บาทกับ 980 บาท 740 เนี่ยสามารถที่จะสั่งสเต็กได้แค่จานเดียวแต่ว่า 980 เนี่ยสั่งได้ไม่อั้นเลย
อืมเพราะนั้นบอนเน่อะ
อยาก
สั่งอะไรเอาราคาไหน
ฮะ เอา 980 ดิ
อ๋อคิด
พี่ทิงจองมาให้แต่วันนี้พี่ทิงไม่มาไปพร้อมกินร้านพี่โตแล้วครับ ลุย เดี๋ยวให้พี่กอเซนนะครับ ไม่ใช่รีวิว
แนะนำแนะนำ
แนะนำดีกว่าจองมาเป็นไอ้บุฟเฟ่980 ความแตกต่างกับ740ก็คือ
ครับผม
มัน
คือบุฟเฟ่740ครับผมในส่วนนั้นนะลูกค้าจะได้แค่สเต็กแต่ว่าสเต็กตัวนั้นนะจะเป็นสเต็ก4เมนูนะครับมันจะเป็นเนื้อคะส่วนมาถ้า740นะลูกค้าเลือกได้แค่คนละ1จาน
คนละ1จาน
แต่ว่าถ้าเป็นในราคาของ980ครับผมใน
กินกี่จานก็ได้
ใช่ครับผมในระยะเวลาการสั่ง1ชั่วโมงครึ่งนั่งทานได้ประมาณ
อ๋อไม่ใช่2 ชั่วโมงอ่ะ
2ชั่วโมงคือระยะเวลาในการนั่งทานครับแต่ระยะเวลาในการประมาณชั่วโมงครึ่งครับผมครับ
แต่สั่งได้แค่ชั่วโมงครึ่ง โอเค อย่างนี้ถ้าสมมติคนที่กินจุๆเนี้ยสั่งไว้ก่อนได้ป่ะแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งเอาออกมา
สั่งไว้ก่อนได้ไหมคือเราอยากให้ลูกค้าค่อยๆทยอยสั่งดีกว่าถ้าสั่งทีละเยอะๆครับในเรื่องของความสุกด้วยแล้วก็ความฉ่ำของเนื้อด้วยมันจะไม่โอเค
อ่ะ
คือเราทำเป็นจานร้อนๆดีกว่า
เดี๋ยวมาดูเนื้อดีกว่าทุกคนให้พี่เขาแนะนำหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม เนื้อทุกๆเมนูในร้านอาหารของเราอ่ะจะเป็นเนื้อสายพันธุ์ Droughtmaster ซึ่ง สายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นวัวที่ว่าเรานำเข้ามาทีละ 2,000 ตัวเราเอามาเลี้ยงเองแล้วก็ขุนเองตอนนี้พวกเรากินเป็นพวกถั่วเป็นพวกธัญพืชมันจะทำให้
ถั่ว
ความนุ่มของเนื้อรสชาติและกลิ่นของเนื้อมันจะไม่เหมือนวัวที่ว่าเลี้ยงด้วยหญ้าด้วยกับหญ้าแล้วก็
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทั่วไป ใช่ครับ
ทั้งหมดที่ผมเห็นเนี่ยคือรวมในบุฟเฟ่ต์มา
ไม่รวมครับผมราคาในส่วนนี้จะไม่รวมในบุฟเฟ่ต์ครับ
ไม่รวมอ๋อ 2,800 รวมในบุฟเฟ่ต์ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม ไม่ได้ครับผมคือในตัวทั้งตัว740และ980ครับผมมันจะเป็นสเต็ก4ตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้เสือร้องไห้
ครับผม
ซึ่งตัวเนี้ย4ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อที่ผมบอกว่าค้าส่วนมา
ครับ
มันจะมีแค่ตัวนี้ตัวสเต็กแจ่วที่ว่าเป็นเนื้อหมัก ที่เหลือมันก็จะเป็นพวกเนื้อสดแล้วก็แตกต่างกันที่น้ำซอส
น่ากินมาก
แล้วก็ส่วนอีกเมนูหนึ่งจะเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้กับเนื้อสามชั้น
ครับ อ่า
แต่ว่าตัวนี้มันจะมาพร้อมกับซอสแจ่ว แล้วก็มาพร้อมกับใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็มาเป็นเซตนี้เลยส้มตำด้วยอ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นบอกว่าถ้าสมมุติคนที่ไม่ทานเนื้อเนี่ยฮะก็คือเข้าร้านนี้ได้เหมือนกัน
ได้มันจะมีเมนูที่ไม่ใช่เนื้อเหมือนกันจะเป็นพวกแกงกะหรี่ไก่
เพราะว่า อ่า
แล้วก็จะมีพวกเป็นเมนูเป็นพวกกะเพราไก่ก็ได้
ครับ กะเพราไก่
หรือว่าจะเป็นพวกเมนูสลัดก็มี แล้วก็ตอนนี้เรามีเมนูพิเศษตัวนี้สำหรับคนไม่ทานเนื้อ
อ่า
จะเป็นตัวข้าวมันดี้ปลากระพงแต่ว่าในบุฟเฟ่ต์ครับผมมันจะมีเป็นตัวนี้เป็นข้าวหมกมันดี้เนื้อตุ๋น
ใช่ไหมฮะ อ่า โอเค
อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต์
สรุปสเต็กหนึ่งจานอิ่มเลย980 เศร้าใจไม่ไหว
<laughs> จบเลย ไปต่อ
ไปที่โต๊ะนะ เอาเป็นเสือร้องไห้เนี่ยครับผม แล้วก็เอา สเต็กแจ่วครับเลือกไว้แล้ว
เดี๋ยวก็ยัง
แล้วก็เอาสเต็กพริกไทยครับแล้วก็ เอาอันนี้ครับเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะครับทุกคนนี่น่ากินมากข้าวผัดมันเนื้อออสเตรเลียกิวด้งใช่ไหมครับอันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนนะฮะ
Striploin ครับผม
striploin แล้วก็มาพร้อมข้าวญี่ปุ่นด้วยทุกคน
ซึ่งรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วย
ใช่แล้วก็เอา ข้าวหมกมันดี้เนื้อตุ๋นครับผมอันนี้ก็ต้องสั่ง signature นี้ก็ signature ข้าวกะเพราเนื้อบดแต่คิดว่าถ้าสั่งเข้าไปแล้วอ่ะ กินไม่ไหวแน่นอน
หรือจะเป็นกับข้าวก็ได้ครับผม
ให้คนนี้สั่งแทนละกันเขาไม่กินเนื้อฮะแต่ว่าเอาเป็นข้าวกะเพราไก่ มากินเนื้อแท้กินเนื้อได้คนเดียว
อืม
สุดๆ และที่เราสั่งมาทั้งหมดก็คือ
ทำอะไรลงไป
portion เขาให้เยอะมากเขาบอกว่าสั่ง à la carte หรือว่าบุฟเฟ่ก็คือให้เท่ากันแล้วดูข้าวดิ
บุฟเฟ่ต์
โอ้โหจานเดียวคืออิ่มแล้วนะคนทั่วไปอ่ะมาอย่างเงี้ย
อันนี้บุฟเฟ่ต์นะ
หน้าตาน่ากินที่สุดแล้วเป็นสเต็กเนื้อพริกไทยดำนะครับหั่นใหญ่สุดๆ หอมพริกไทยดำมากแล้วก็เนื้อเรียกว่าได้เขียว
อืม
นุ่มอยู่นะอร่อยมากเลยเขาแล่มาแบบ พอดีคำก็ไม่เชิง มันแอบใหญ่นิดนึงแต่เราเก่งไงเราได้อยู่ แล้วมาแบบ มีเยี่ยมแหละ แดงๆหน่อยถูกต้องมาก ซอสพริกไทยดำเหมือนแบบ มันเข้ากันมากแล้วกินพริกไทยดำเข้าไปด้วยนะหอมมากทุกคน เนื้อดีจริงบอกได้คำเดียวว่าลาภปาก
ต้องขอบคุณพี่ทิ้งกดจองให้
ใช่
แล้วตัวเองก็ไม่ได้มา
มาก็ไม่ได้กิน
รู้ว่ามาก็ไม่ได้กิน
ซึ่งอันนี้ ลองชิมดูป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เนื้อมันน่าแจ่มนะดูดิ
โอ้ดูดิ
layer มันอะ จิ้มเข้าไป แบบฉ่ำๆเลย มันนุ่มมากแต่ว่าส่วนตรงนี้มันเหมือนเหนียวกว่านี้ ความชอบส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่า
ชอบ พริกไทยดำ
ไม่รู้เพราะอันนี้มันไปหรือเปล่า
แต่ถามความรู้สึกถ้าพี่แบบมองอ่ะ อันเนี้ยแม่งดูน่ากิน อาจจะเป็นด้วยความมันแล้วก็แจ่ว
แต่ว่ามันมีเอ็นเห็นป่ะตรงกลางเนี่ยมันจะเหนียวนิดนึง มาลองเสือร้องไห้ดีกว่าครับ แจ่วอีกแล้วไป เสือร้องไห้มันจะ เคี้ยวยากนิดนึง
ครับ
มันจะมีความแบบ ต้องเคี้ยวหน่อยแต่หอมเหมือนเขาใส่ข้าวคั่วด้วยใช่ เป็นแบบ feel แจ่วต้องกินกับส้มตำเป็นส้มตำไทยนะจ๊ะทุกคนนี่ มันเส้นมะละกอบางๆดูดิ อย่านะอย่าเข้ามานะ กระเทียมไม่กิน
ดันเห็นนะไม่เห็นก็กินแล้ว
<laughs> มันคล้ายๆกันมันสีขาวๆ ส้มตำเขาก็รสชาติดีมาลองอันนี้ดีกว่าอยากชิมมากข้าวมันลี่เนื้อตุ๋นสีสวยมากมาขอลองชิมตัวข้าวก่อน มันเป็นเม็ดทุกเม็ด
ใช่ใช่
จริงๆแล้วก็หอมอร่อยนะ ชอบนะส่วนตัวถ้าพูดตรงๆก็คือหากินยากนะ ตัดเนื้อให้ดูโอ้นี่เป็นเนื้อตุ๋นนะ ขอตรงนี้หน่อยชุ่มๆ ไปครับ ราดเรา work กว่าบนชอบความเปรี้ยวไง
อ่า
แต่ไม่ราดก็อร่อยแล้วนะ
มันจะมีตัดรสหน่อย
เหมือนข้าวหมกอ่ะ
อ่าใช่แต่มันไม่ได้แรงแบบ
ใช่
ข้าวหมก แล้วตัวเนื้อตุ๋นดีไหม
เนื้อตุ๋นดี
เปื่อยไปปะ
ไม่เปื่อยขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นชิ้นอยู่มันเป็นแบบได้เคี้ยว
ได้
<laughs> ขอชิมอันนี้หน่อยอันนี้ ต้องเด็ดแน่นอนดูนี่ดูนี่ข้าวผัดมันเนื้อออสเตรเลียกิวด้งโอ้โห
โอ้แตกก่อนเลย
พูดอะไร <laughs> นี่ข้าวเป็นแบบ ข้าวญี่ปุ่นนะทุกคน ไข่ฉ่ำมาก มันมีแบบเนี่ยดูดินี่อะไรนะครับ
กากมันวัวครับผม
กากมันวัว มันจะอย่างนี้กากหมูอ่ะ มันจะ กัดเข้าไปแล้วมันจะกรอบกว่านี้
อ่าฮะ
อันนี้มันจะแน่นๆแล้วก็สากๆหน่อยคนละ feel
อันนี้สั่งคอแข็งมานะ
ไม่ต้องเล่น <laughs> ว่าแล้วต้องมาเกือบเล่นแล้วเมื่อกี้แต่ว่าไม่เอาดีกว่าคิดว่า
ตัดขา
อันนี้อร่อยบอลชอบกินข้าวญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ส่วนนี้ก็อร่อยมันว่าบอลอ่ะ ไม่ค่อยชอบกินติดมัน จะกินแล้วโดนไอ้ กากมันเนื้อนี่แจ่มมากเลย
แปลว่าแนะนำสำหรับคนมากินบุฟเฟ่ต์
เป็นเมนูใหม่ของทางร้านใช่ป่ะครับเนี่ย
เป็นเมนูเฉพาะบุฟเฟ่ต์เลยครับ
โอเค
special บุฟเฟ่ต์เลยครับแต่สันนอกที่เขาใส่ในนี้มันจะไม่ค่อยมีเหมือนกับสันนอกทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ น้องคนนี้เซียนจัดเลยนะเนี่ย
<laughs> ให้ข้อมูลแม่นมาก
ทำมากี่ปีแล้วครับทำมากี่ปี
2 ปีจะ3 ปีแล้วครับ
ชอบกินเมนูไหนสุดในบุฟเฟ่ต์
ถ้าเป็นผมในบุฟเฟ่ต์จะชอบตัวข้าวผัดมันเนื้อตัวเนี้ยแหละครับ
ชอบเหมือนกัน
แล้วก็เป็นกะเพราเนื้อบดคลุกข้าว
ไม่เห็นคนพูดวะ
สั่งเลยดีไหมจัดมา อ๋อเขามีอันนี้ด้วยทุกคนผมว่าน่าแจ่มขึ้นเยอะ
เพียงน้ำปลาเหรอ
เป็นปลาดิ รักมากเลยเราอะรู้ไหม
<laughs> ขอตัวไปกินได้ไหม
ว่าบุฟเฟ่ต์มันจะมีประมาณนี้ ขอตัวไปกิน
หิวแล้ว
พูดทุกคลิปเลยอะบางทีเราก็สงสารพี่บอล หรือกินต่อดีนะกินต่อสักคำมั้ย คัดก็ได้คัดก็ได้ไม่เป็นไร
นี่เราจิ้มแต่มันกินอ่ะเราอ่ะ
มันหอม จะร้องไห้ต้องกินมันๆเพราะว่าถ้าเป็นเนื้ออย่างเดียวมันจะสู้ฟันเดี๋ยวช่วงรอ ให้พี่บอลได้ชิม2เมนูนี้ก่อนแล้วกันทุกคนพี่บอลไม่ไหวแล้ว มาครับทุกคน
<laughs> ทำอะไรลงไป
สั่งเพิ่มฮะอยากชิมทุกเมนู
อ๋อ
ก็เลยสั่งให้หมดเลยสเต็กจะได้ชิมทุกอันเลยมันมีให้เลือก4แบบนี่ที่สั่งมาใหม่ก็เป็นสเต็ก original นะครับเสิร์ฟคู่กับซอสกลิ่นคล้ายๆบาร์บีคิวแล้วก็มีเกลือให้อุ้ยอันนี้เป็นส่วนที่ชอบด้วยแน่เลยอ่ะมันน้อยเนี่ยดูดิ น้อง อร่อยอ่ะ ซอสอร่อย ไปนี่เลยกันมาเป็นถั่วหอม นี่ลายดูดี เหมือนกินไอ้นี่เหรอเลรสซาครีม
อืม
ซอสดีมาก กินซอสเบียร์แล้วมั้ง
กิน <laughs>
อันนี้นะครับน้องเขาแนะนำมากะเพราเนื้อบดคลุกข้าว หอมมากอร่อย จะเผ็ดเผ็ดหน่อยนะ
อืม
มีความสุขครับ
<laughs> วันนี้วันของวันเน่จริง
มา ใส่น้ำปลาพริกน้ำปลาใช่เลย ดี ตัวเนี้ยมันจะมีความอมหวานหน่อยๆพอแบบเราใส่เค็มเข้าไปมันจะตัดดีมากแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นข้าวผัดที่ถูกต้อง ก็หลังจากชิมนะฮะไป2เมนู ก็ไม่มีอะไรนะฮะมาสู้สเต็กอันแรกได้
พริกไทยดำเหรอ
พริกไทยดำจัดดีกว่าเรียงอันนี้พริกไทยดำ1กับชอบอันเนี้ยซอสห่อแล้วก็อันนี้3แจ่วไม่ค่อยชอบ
Original
แต่ว่าที่ชอบซอสอะชอบซอสนี้ แปลกดีรสชาติมันแบบเอามาจิ้มกับเนื้อแล้วมันแบบเข้ากันดีมากเลย
อืม อืม
ส่วนข้าว ชอบตัวนู้นข้าวด้ง
ข้าวดงข้าวมันเนื้อ
ขอเราไปจัดการก่อนเดี๋ยวว่าเรามารีวิวแล้วเดี๋ยวแบบเราต้องตรงตามเวลาไง
ใช่ใช่
2 ชั่วโมงก็คือนี่เท่าไหร่ละนี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
อุ้ย
เราสั่งเพิ่มไม่ได้แล้วเราไปชอบให้หมด
สั่งเพิ่ม ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรารับผิดชอบให้หมดก่อนนะครับ เป็นอีกมื้อที่มีความสุขมากๆเลยทุกคนเพราะว่า ชอบกินเนื้อมากแล้วก็สานฝันสุดๆเลยถ้าพูดตรงๆก็คืออร่อยทุกเมนูนี่ยังกินไม่ครบนะกินไม่ไหวแล้วไว้เดี๋ยวแบบพาเพื่อนมาจัดบุฟเฟ่
อ่า อ่า อีกสักรอบ
กันเอง อีกสักรอบดีกว่า คือแบบ กินคนเดียวมันเหงาอ่ะจริงๆอันนี้ไม่ได้บอกให้แบบ
อืม ให้
ชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะแบบบอกเฉยๆว่ากินคนเดียวมันเหงาแล้วเราก็พยายามที่จะแบบกินให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้แบบทุกคนได้รู้ว่าเมนูไหนรสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า
ใครนะครับที่สนใจอยากกินนะฮะก็จองง่ายๆนะครับผ่านทางที่หับไปเลยแล้วก็สาขานะครับเดี๋ยวบอลจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้เลยครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายใครชอบให้กินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยก็ คอมเมนต์กันมาบอกได้ว่าแบบอยากให้ไปร้านไหนอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะไปตามครับบ๊ายบายครับ
อ่า มีบุฟเฟ่ต์หมูมั้งไหม
แค่หมูนี่หมูกระทะอะไรอย่างงี้ก็ได้
เออเนาะ